อะไรคะ
ครับผม นิยมศรีเสมอครับเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับ
หลังจากที่มีเกิดอุบัติเหตุเรียกว่าก้มแล้วก็
ก้มผิดท่า
ผิดท่าแล้วมีอาการปวดหลังตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับปวดมาเลย2 เดือนผมก็กินยาหมอกระดูกตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีดีขึ้นเลยผมนอนเนี่ยลำบากมากเลยตื่นขึ้นมาจะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องหาท่าที่มันลุกได้ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
กว่าจะลุกได้ก็คือทรมานมาก
ทรมานมากค่ะ
เวลาผมไปประชุม
ค่ะ
ผมต้องนั่งเก้าอี้นานๆฟังเขากันประชุม
ค่ะ ค่ะ
เขาลุกขึ้นหมดผมยังลุกไม่ได้เอวตรงนี้นะมีปัญหามากๆเลยปัญหาสุขภาพ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้ก็เป็นหนักเลย2 เดือนเต็มๆก็เจ็บมากปวดมาก
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วพี่นิยมอะค่ะได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ผมก็ไปนวดครับ
ค่ะ
กับวัดพระโตนะจะมีชมรมนวดแผนโบราณก็ไปเขาก็บอกว่าต้องลงหนักนะถ้าเป็นแบบต้องลงหนักเขาก็ใช้เท้านวดไปเขาก็เท้าใส่
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ตรงเอวผมนี่แหละมันก็ดังมีเสียงดังผมก็
ค่ะ
คิดว่ามันจะหายแน่นะเขาก็บอกว่าน่าจะหาย
อือฮึ ค่ะ
ผมก็ดีใจใช่ไหม
หนักกว่าเดิม
ชั่วโมงละ 150ชั่วโมงหนึ่งเขา150ผมก็บอกว่าไม่ต้องทอนหรอกผมกลับมาบ้านผมก็มานั่งดู
หนักกว่าเดิมนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเก็บหนักกว่าเก่า
อือฮึ
มันมีสองแผลแล้วทีนี้แผลหนึ่งก็คือก้มแผลที่สองคือส้นเท้าเขาลงใช่ไหม
อือฮึ อืมอืมค่ะ
ทีนี้ทำให้ผมหนักใจมากเลยผมไปไหนไปงาน
ค่ะ
อะไรทุกอย่างต้องนั่งใช่ไหม
ค่ะ
กว่าจะลุกขึ้นได้เขาต้องกลับหมดทุกคนแล้วเพราะกว่าจะมันเจ็บมากเลยในชีวิตผมว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่หนักที่สุด
อืมอืม ค่ะ เรียกได้ว่าทรมานมากๆเนาะค่ะอือฮึ
ทรมานผมก็ซื้อมากล่องเดียวผมก็ไม่นึกว่ามันจะหายหรอกผมก็ใส่น้ำครึ่งแก้วผมก็เอาลองกินหลังอาหาร
อือฮึ ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกวันตั้ง5 วัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนหายขาดเลยครับ
ค่ะ หายขาดเรียกได้ว่ากินแค่5วันนะคะก็คือ1กล่องนี้นะคะพี่นิยมสามารถ confirm ได้เลยว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะอาการปวดหลังคือ
ผม ครับกล่องเดียวครับ คือปวดหลังเนี่ยมันทรมานมาก
ค่ะ
เดินก็ปวดนี่นะครับแต่นั่งนี่มันลุกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นอนนี่มันก็ลุกไม่ได้
ค่ะ
คือมันปวดมากเลยปวดเป็น
ค่ะ
ไปกินแล้วมันดีบ่ เพิ่นถามนะ
กินแล้วมันดีขึ้นเลยครับกินแล้วอาการมันก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับมันก็ดีๆกินกันปกติไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผมก็ไปขายของทุกวันมันก็เริ่มดีขึ้นคลายขึ้นจนวันที่5นี่มันเหมือนยาเทวดานะเขาก็ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผู้ชมนะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดเรื่องจริง
อือฮึ
คือ อยากให้ผู้ที่มีอาการแบบผม
ค่ะ
ลองใช้ดู
ค่ะ
นี่ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะแต่ผมมาแนะนำเฉยๆก็เล่าเรื่องจริงให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากเป็นวิทยาทานคนที่มีอาการแบบผมมันทรมาน
อือฮึ
ทีนี้มันดีจริงๆครับผมไม่เชียร์หรอกถ้าไม่ดีผมก็ไม่ได้เชียร์
ค่ะ อือฮึ
เพราะเขาไม่ได้จ้างผมสักบาท
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามั่นใจในสินค้า
มั่นใจครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คอตกหมอนอีกแหละ
อืมค่ะ
จะเล่าเคสที่สองเนาะเคสแรกนี่มันหายขาดแล้วล่ะ
ค่ะ อาค่ะ
ครั้งที่สองเคสที่สองนี่ผมนอนหมอนนี่มันไม่ดีนะหมอนนิ่มไปใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ผมก็เลย คิดว่ามันเกี่ยวกับหมอนแท้ๆเพราะคอนี่ตึงเลยครับเส้นคอนี่
ค่ะ
มันบ่ได้เกี่ยว
ตึง
อืม
กับหมอนดอกมัน
หรืออย่างไรไม่รู้แต่วันนั้นมันมีคอตึงขึ้นมาแล้วก็
อือฮึ
ผมปั่นจักรยานจะต้องหันซ้ายไม่ได้หันขวาไม่ได้ ก็ได้แต่ตรงไปอย่างนี้
อืม ค่ะ
ผมก็เลย ไปซื้อยามาอีกแหละแล้วก็ไปหาหมอธรรมศักดิ์เนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หมอกระดูกก็นี่ก็ถุงยาก็มีอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนั้น
กินแล้วมันก็บ่หาย
พอกินแล้วก็ยังไม่หายใช่ไหมผมก็เลย
อืม
ก็เลยว่าสั่งอีกก็น่าพะนะ
ตัดสินใจว่าเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกก็ ขอคุณปุ๊กอีกสักกล่องคุณปุ๊กก็แนะนำ6
อืม
กล่องอีกแหละ
ค่ะ
ผมก็บอกมีเงินแค่กล่องเดียว
เอามันไม่มีเงินเนาะก็เราก็
ค่ะ
มันจะหายไหมคุณปุ๊กคุณปุ๊กก็บอกหายหาย
กินไปเรื่อยๆกินทีละกล่องไป
ค่ะ
ผมก็เลยซื้อ ตัดสินใจสั่งเขาก็พอวันพุธก็เอามาส่ง
อือฮึ ค่ะ
ผมก็กินหมดแล้วล่ะเพราะมันห่างกันมา5 วันแล้วกินหมด
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคอผมนี่หันได้เลยนะครับ
อ๋อสามารถหันได้
นี่เห็นไหม ปกติแล้ว
อาหันซ้ายหันขวาตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ถ้าเราปวดนี่เราหันไม่ได้แน่นอน
ได้เลยนะครับไม่ปวด ครับ มันปวดด้วยแล้วมันก็ตึงด้วยใช่ไหมครับมันหันไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเอายานี่มันเป็นยาเทวดาจริงๆยาวิเศษจริงๆเอามันเหลือเชื่อ
<chuckles> ค่ะ อืมถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะค่ะ
ผมไม่เคยเชื่อดอกเรื่องยาส่วนใหญ่ผมจะวิ่งผมเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อืม อือฮึๆ
เก็บไปผมก็จะ วิ่ง
ค่ะ
ออกกำลังกายเอาแต่คราวนี้วิ่งยังไงมันก็ไม่หายหรอก
ค่ะ อืม
ก็ได้ยามาช่วยยา
อืม
ดีบูนนี่แหละครับ
ค่ะ
ผมว่าผมไม่เคยกินยาผมไม่ชอบยา
อือฮึ
แต่ผมก็ต้องกิน
อือฮึ
ทีนี้ ถ้าไม่กินมันก็ปวด
ค่ะ
พอมากินแล้วมันหาย
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าเออยานี้มันก็ช่วยคนได้เหมือนกันนะไม่ใช่แต่วิ่งอย่างเดียวจะช่วยคนได้ออกกำลังกายอย่างเดียว
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มัน
ช่วยคนได้
ค่ะ
เป็นอาหาร
ค่ะ
ผมก็เลย
เสริมเนาะ
ว่ายาตัวนี้มันเป็นยาที่เทวดามาบอกจริงๆ
<chuckles> เทวดามาบอกนะคะค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีความ
แล้วเว้าอยู่
เขา
เชื่อเลยเรื่องอาหารเสริม
พูดตลอด
คือ
เนาะ
ว่ายาเทวดา
ผมนี่ไม่ได้พูดกับคุณปุ๊กนะผมพูดกับเพื่อนด้วยกับหลายคนด้วยที่ว่าคอผมหายนี่เพื่อนผมในชมรมวิ่งเนี่ยบอกว่าจบแล้วคุณนิยมจบแล้ว
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อืม
วิ่งไม่ได้แล้วคอก็ตึงเอวก็ไป
อืม อืมอ๋อแต่ตอนนี้สามารถกลับไปวิ่งได้
เมื่อกี้นี้ผมวิ่งนะก่อนคุณปุ๊กจะมาผมวิ่งอยู่เล่นสบายแล้ว
ออกกำลังกายได้ อืม อือฮึ อืมตอนนี้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้เหมือนเดิมหายเจ็บหายปวด
ผมออกไปวิ่งได้ ครับ เหมือนเดิมการทำงานเหมือนเดิมครับนี่ตัวอย่างผมก็ทำได้แล้ว
หันคอได้อ๋อ นี่นะคะถ้าเจ็บไม่สามารถหันคอได้นะคะพี่นิยมก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว
ถ้า ก้มก็ไม่ได้เนี่ย
อ๋อแต่ตอนนี้คล่องแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ปวดแล้วครับ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกๆปวดแบบ
โอ้โห ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆจะปวด หัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวเหมือนมี
เดินแล้ว
หรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการเนี้ยค่ะ
ประมาณอาการ10 ปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไป2 กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้วก็เริ่มดี
10 กว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่10 ซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าอาการปวดหนักนะคะเมื่อก่อนเนี่ยคือปวด 100% เลยฉันไปเพียงแค่10ซองนะคะหลวงพ่อนะคะก็สามารถจะ
ใช่ครับ
สุขภาพดีขึ้น 50% แล้วนะคะเรียกได้ว่าประทับใจค่ะ
ก็สุข รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็
ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อตอบว่าไงคะอืมค่ะ
ใช่ แต่ญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันโฆษณานี้
อ๋อค่ะ
ก็ยังอยากจะให้อาตมาลองดู
อ๋อค่ะ
<laughs> ถ้า อาตมาเดินบิณฑบาตดีขึ้นท่านคงจะเอาตามจะคงมาทานตามอ่ะ
อ๋อค่ะก็ อ๋อค่ะเมื่อก่อนเนี่ยปวดเท้าญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินกะเผลกๆปวดเท้าใช่ไหมคะหลังจากที่ทานดีบูนไป10ซองนะคะหลวงพ่อเดินได้ดีขึ้นนะคะญาติโยมก็มีการถามนะคะว่าหลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่โยมก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็ขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม <laughs> อันนี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยม
ค่ะ
คุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมต้อง5 ซองนี้ก็รู้แล้วโยม
ปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
อา ใช่ มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ใช่ค่ะ ก็ เนี่ยเว ลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก
ค่ะค่ะ
เออพยุงพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อเป็นมานานมากแล้วคุณแม่ได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ไปค่ะ
ไปทำอะไรบ้างคะ
ไปที่โรงพยาบาลไปคลินิกหมอแล้วหมอไป3-4รอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่
หมอก็บอกว่า ลองผ่าดูไหม
อ๋อค่ะ
อา
แล้วคุณแม่ว่าไงคะตอบคุณหมอว่าไงเอ่ย
ผ่า ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอให้หนูหากินยาอีกก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนเนี้ยหนูก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
ที่คุณหมอว่าผ่าน่ะเป็นเงิน3-4หมื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อันนี้แค่เข้าอุโมงค์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาจะไปผ่าจริงๆหลักแสน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่ป้าน่ะไม่มีเงิน
ค่ะ
ไม่มีเงินก็เลยบอกว่าหมอให้ขอยาไปกินก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่งั้นหนูก็จะรักษาพื้นบ้านไป
ค่ะ
อบสมุนไพรนวดแผนโบราณทุกอย่างเราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆปีนั้นปีนี้
ค่ะ
แต่พอมาปีนี้ทั้งขับรถทั้งทุกอย่างพอเรามาค้าขายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หยุดนวด
ค่ะ
หยุดเป็นหมอนวดหยุดไปนวดอีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยว่า โอ้
ก็คือคุณหมอให้ผ่าแต่ไม่ตัดสินใจผ่าเพราะว่าด้วยราคามันสูงไปใช่แล้วก็คือเห็นคุณแม่บอกว่าถ้าเกิดแบบเราผ่าแล้วเราต้องพักฟื้นนานเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่อยากเป็นภาระลูกหลานใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ ไม่ราคามันสูง ใช่ ใช่ใช่
ค่ะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ผ่าแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
อา ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
หายปวดจริงๆค่ะ
แต่ตอนนี้อะยังมี เป็นแสบๆแล้วก็ร้อนๆอยู่
ค่ะ
ถ้านานเราเดินไปเกือบจะถึงวันเลยล่ะเนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเคล็ดเข่าอยู่หน่อยหนึ่ง
อืมค่ะแค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> และอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ดีขึ้นมากเลยล่ะ เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อาลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยอ๋อ
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สัก 3หรือ4ครั้งน่ะค่ะถึง
อ๋อค่ะ
จะว่าเออลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ยแต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อา สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่ลองลุกแบบไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ก็นี่ไงก็ <chuckles> เออ